โอ๊ย
เอาตามแล้วตามแล้ว
ตกใจเบิด
ปลา
โอ๊ย
ตามแล้วตามแล้ว มาเลยครับ
โอ๊ยหลาก็อยากเห็นปลา
ปลากระบอก สวัสดีครับผม พบกันแล้วกับบ่าวยุทธครับ มื้อนี้ก็หาอยู่หากินครับผม มื้อนี้พาไปหยังนี่ครับผม นี่ครับนี่มี
ใส่ใจได้แต่มอง
อันนี้เด้อ
ใส่มองได้ทั้ง นั่นละอยู่ข้างล่าง
บ่ทันได้ มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่ดางครับผม นี่ครับ ดางไม้ครับผม นี่ครับผม ดางไม้ๆเลยครับ ดาง5 เซ็นครับผม
ส่งมาแต่ไทยเหมือนเดิม
ส่งมาแต่บ้านครับ บ่รู้ว่ามันสิมีปลาบ่ครับ นี่ น้ำก็หกๆแล้วครับ ไอ้ปลากระจับกำลังขึ้นครับผม สมมุติว่ามีสมาชิกเขาคนหนึ่งอยู่ฝั่งพุ้นครับผม พุ้นครับ พุ้นครับผม เห็นแต่หัวเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิตีเบ็ดครับผม ตีเบ็ดข้ามมาฝั่งนี้แล้ว เฮาก็สิปล่อยดางไปเรื่อยๆครับ บ่ต้องลงน้ำครับผม
มิติใหม่ของการใส่ดาง
ครับผม ใส่ดางแบบบ่ต้องลงน้ำครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับผมว่าสิเป็นจั่งใดครับผม มาลุ้นนำกันครับว่าเฮาสิได้โตบ่ครับมื้อนี้ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เอาละครับผม อันนี้เริ่มปฏิบัติการแล้วครับ ใส่ดางบ่ต้องลงน้ำครับผม โอ้ แต่ว่าดางถี่โพดครับนี่ 5 เซ็นหนึ่งเนาะ เลย เรื่อยๆ
มันคือบ่ลงข้างล่างล่ะบัดนี้
มันสิบ่คาอันปลานี่บ่ มันมีตะกั่วอยู่ ฮะ ตะกั่วมันก็สิบ่หนักปานใดดอก
ฝนตกมาแล้วมันมา
ดางถี่โพด พุ้น
โอ๊ย
เอาตามแล้วตามแล้ว
ตกใจเบิด
ปลาตำมันกระโดดออกแล้วปลาตัวใหญ่ก็ด่างนะ ไม่ได้ใส่บูทบ่ ปลามันต่ำมันก็โดดออก
อุ้ย
มันต้นขามด่าง นี่ครับผม
อุ้ยปลาขึ้นหลายแท้
แล้วครับผมใส่จากนี้ไปนี้ครับผม ปลามันแล่นต่ำด่างอยู่ครับแต่ว่ามันโดดข้ามครับผมมันปลามันตัวใหญ่ครับผมด่างเขาแค่5 เซนครับผม เดี๋ยววันหน้าบ่าวยุทธจะพาจัดด่าง12 เซน14 เซนครับผมเนาะ แต่รอบนี้ก็เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงนึงครับผม ประมาณชั่วโมงนึงเอามาเบิ่งนำกันครับว่าจะได้ผลบ่ครับผม
โอเคแล้ว
เอาละครับวันนี้ ผ่านไปชั่วโมงนึงครับเวลาบ่หลายมื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับเดี๋ยวเราจะมายามด่างเขาครับผม
ขนุนหนองบัว
มาลุ้นนำกันครับผม ด่างใส่โอเวอร์ครับเดี๋ยวยุกหลายสิ เอาข่าวเดียวก็ได้หรอกเนาะ สองงานมันหลายวันนี้ ปกติว่าเราก็จับข่าวเดียวนะ ด่างที่โพดครับผม ต้องเอาด่างเงินจาก12 เส้น โอ้นี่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 นั่นนั่นนั่น
อุ้ยได้อยู่เตี่ย
มาไงตู้มึงเว้ย นี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ยนั่นนั่นนั่น มาแล้วครับตัวนึงครับผม
อุ้ยตัวใหญ่อยู่ด้วยน่ะ
โอ้ไปแล้ว
โอ
โอ้
ย้
ยเนาะ
อิหยังวะ
มันโมอยู่ครับด่างมันทีโพดปานตัวใหญ่
อุ้ยเสียดาย
นั่นนั่นตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งอยู่ รุ่นครับผมว่าจะอยู่ป่ะครับ ด่างทีโพดครับผม
มาบ่เหรออุ้ยผุนตัวพุ่นติดอยู่พุ่นน่ะหัวมันลอยอองลองอยู่นั่น
ตัวนั้นเป็นตัวน้อยเป็นตัวตีอยู่
อุ้ยปลาตัวว่างหันน่ะหลุดน่ะตัวบักใหญ่
นี่คันใส่ขามขึ้นก็สิติดหลายอยู่ดอกมีเวลาหลายกว่านี้จักหน่อยก็สิไคอยู่
ต้องมากางวันหยุดเนาะ
เฮามีเวลาบ่หลาย
อย่างมื้ออื่นวันหยุดจั่งซี้มื้อนี้เลิกงานก็มากางเลย
เมื่อกี้เฮามาหลากกลางก็ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ ทุ่มหนึ่งแล้วนี่ก็2 ทุ่ม ชั่วโมงเดียว
อุ๊ย ได้ปลาบ่น้อ โอ้ย ได้อยู่นั่น ติดอยู่นั่น
น่าสิอยู่ตัวหนึ่ง
ต้มใส่น้ำหลายหลาย
ปลาอิหยังหมูปลาขาว ดูซะล่ะ
โอ๊ย มันสิหลุดก่อนล่ะ
โอ้สิให้สะข้าวขึ้นคือแหนี่ก็บ่แม่นแล้วเนาะ ปลากระบอก มาถ่าย มาแล้วตัวหนึงครับผม มาแล้วตัวหนึงครับ
เออ
ซุ้มนี่แล้วเนาะขึ้นหัวอยู่น่ะเนาะ เห็นบ่ ปลากระบอกนี่
อันมันกลางยุ่งนานที่น้ำไหลนะ
เตะมายาแล้ว จากน้อยมาจากตรงงบ่
เรียกว่า กลางยุ่งหันเลยดิหมอยเตยตึกวัน
อุ้ย เนี่ยกลางมองแหลมๆนั่นไม่มีไผว่าดอกมันค่ำแล้ว
จังคักเลยหมหัน ไม่หอดตูเนาะ
ตัวรุ่นนี้แหละมันเรียนเหรียญนี่นั่น
อุ๊ย ตัวใหญ่เติบอยู่
อะไรครับ
อุ๊ย หล้าก็อยากเห็นปลา
ปลากระบอก
อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังนี่
น่าจะปลากระบอกมันบ่ ตัวลงมาซะละ
ก็ดีใส่เนาะ
บอก
เอาขึ้นมาทางพี่ มันจะกระโดดลงน้ำ
ที่ได้ตัวว่าหันเนาะมันตัวให้มันตัวใหญ่
ข้างลูกหนาเช่นเขาเดียวเดาได้รุ่น
ตัวนี้ก็ขันบ่พันกับบ่อยู่ได้นี่ มันพันกันซื้อได้เลยอยู่นี่ ผมมีอีกแล้วมันบ่
สุดอยู่
เห็นบ่
โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะเอาปลดปลาก่อนจับไว้นี่ เอาด่างเข้าบ่ได้ ตรงไหนเนาะบาดนี้ ปลดไก่ตัวฟังเลยเนาะตัวน้ำซะเนาะ
เนาะ เอาขึ้นมาแหน่เถาะ มันสิเสียดายวะ
เอาเป็นหยังดอก มันบ่กินเบ็ดเฮาเนาะมื้อนั้นไหม ตัวรุ่นนี้ โอ้มันบ่ได้เข้าด่างจักเม็ดเดียวหั่นหัวมันสุบแล้วหางไปพันนี่ซื่อ
ในถุงอะ
อะไรมัน
เราต้องไปเอาแกะออกหรือเราเฮ็ดจั่งใด
ผม เดี๋ยวเรามาใหญ่หมองครับผม เดี๋ยวเรามาหมองนี้ครับ ในผู้หนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นครับผม ตีเบ็ดมาครับ หมองนี้ปลาหลายครับผมเนาะเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับ
โอ้ย แม่นยังบักหลาย
ไปเลย
เดี๋ยวมันก็ติดนี่ เอา ติดได้เนี่ย
อยู่ปลายไม้อยู่
จับไปดีแล้วเจ้า
เอาไปเหรอเด้
พี่จะส่งไปให้เพิ่น
เนี่ยปลายไม้เงียบๆ
มีหนามปะเนี่ย อ่ะข้ามมึงกันเด้อ
เรื่อยๆ
เหยียบหัวเห็นหยุดแต่ยา ตอนเห็นก็ยังเห็นว่าแบบอยู่ได้กำกันหน้ามันเป็นได้ต้นยากำมาถือ
ว่าอยู่ต้นหญ้ามันคือติงๆอะ
เท่ากันหน้ามาถือ
บ่ทันบ่ล่ะ
ฮะ
บ่ทันบ่ล่ะ
เลยไปเลย มองงานบ่ไปยังดอก
อย่าส่องไฟขึ้นเทิงแหม หืม งานเข้าแล้วบัดเนี่ย
บ่อยู่แต่ตัวใหญ่ปานนั้น
ตัวใหญ่โพดยางแล้วมันน้อย
มืดมากเลย
เห็นว่านี่
เห็น
เอาครับผมวันนี้ ในเวลาแล้วครับ ผ่านไปเกือบชั่วโมงครับผม มาเบิ่งว่าจิตอยู่บ่ครับมีปลาดึงอยู่ครับแต่ว่า บ่รู้มันสิอยู่บ่ด่างเขาทีโพด
อย่างนี้เป็นอันนั้นซื้อหญ้าปลูกไว้ซื้อไหม
บ่หลุดเลย
หลุดบ่ หลุดบ่
บัว อ้าวหลุดแล้ว
ลองแยงไปข้างหน้าเบิ่งว่าหั้นมีแม่นปลาบ่
หลุดแล้วหลุดแล้ว ประดับ ใส่ปะตอง
โอ้ยอย่าดิ้นแรงหลายมันสิหลุด
รู้ว่าพันดีป่ะนี่ <laughs> ปลาดุกไหม
มาดูปากยัง
ปลาดุกแล้ว ปลาดุกติดตัวนึง มันไหน คือปลาตอง ปุ่นสายกลาง
พอไปเฮ็ดปลาส้มได้บ่
บ่
บ่ได้บ่ได้
เนี่ยน้อยเนี่ยบางๆหนึ่ง บ่มีกระบอกอยู่เลยฮะรอบนี้ อันนี้ปลายังนี่
บริโภค
นี่ตัวรุ่นนี้แล้วที่อยู่นะเส้นอันนี้ก็เข่าตั้งหัวนี่ นี่ เข่าก้อน
ด่างเขามันหน่อยโพด
กอเงียงซื้อได้มันยังอยู่นี่ สันบ่อยู่จ่อยนี่
ติดเกาหลีมาตกปลา
ขาดหมดแล้ว ครับผม สรุปผลงานของมื้อนี้ครับผม
นี่เหรอ
ครับผม
ดังหน่อยดิดังไงมึงจังคัก
ดัง
อืม
คันดัง
หน่อยโพด
ขาดเบิดแหมเป็นหูเบิดแหม
12 เส้นหรือ 9เส้น12เส้นนี่สีได้อยู่ครับเพราะว่าป่ามันต่ำแล้วก็โดดขามเบิดครับผม แต่ก็ตอนนี้แล้วครับผม
เขาเอิ้นไปยังบอกลูกค้าได้เออบอก <laughs> บอกลูกค้าว่านะ
ได้ ไปแล้ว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  ลูกค้าบนบริเสือเนี่ย ได้ปลาดุกตัวนึงครับผมนี่
อืม
ปลาดุกเกาหลีที่ตัวลักษณะสีครับผม
เออปลาดุกเกาหลี ผัดเผ็ดปลาดุก
นี่ครับเนาะ ปลาดุกตัวน้อยครับบ่ใหญ่ปานใดแล้วก็ นี่ครับปลาดาบ
ปลาดาบ
3 4ตัวครับผมปลาดาบก็
อืม
ด่างน้อยนะครับเนาะเลยบ่ได้ตัวใหญ่ครับ ตัวซ้ำนี่แหละ ปลาดาบ4ตัวแล้วก็
หมานอยู่ดอกมื้อนี้
นี่ครับผม ปลากระบอกครับ
โอ้ยอยู่นี่มันมือดอกปานแต่ว่าดังเฮามันบ่อยู่ซื่อ
ปลากระบอก 2ตัวครับผมอันนี้ คันบ่พันก็สีบ่ได้หรอกครับนี่มันพันพอดี <laughs> ด่างที่บ่ครับผม คือเก่าแล้วครับเนาะ
เอาตัวแม่ปลากระบอก
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
เอาวะปลาเอาไปกินวะ
แค่นี้
คือเก่าแล้วครับผมเนาะขอบคุณทุกการติดตามครับผมเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาตำนี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
คือว่าอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ